ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็น
มาได้แล้วเหรอ นางหน้าด้าน นี่หล่อนยังจำฉันได้เหรอว่าฉันชื่ออะไร และทำไมหล่อนถึงจำไม่ได้ ว่าฉันมีใคร หรือกีบสมองของหล่อน ไม่ทำงานถึงร่านมาแย่งผัวฉัน นี่มันสร้อยมุกของฉันนี่ หลักฐานคาคอ ว่าหล่อนขโมยของฉันไป นี่หล่อนขโมยผัวฉันยังไม่พอ หล่อนยังขโมยสร้อยมุกของฉันอีกเหรอ
ไม่จริง ผอ.ซื้อให้ตา
อีนางโง่ นี่ฉันใส่ไม่เกือบครั้งเลยนะ อีผัวสิ้นคิดของฉันฆ่าไม่แกนี่เอง ถ้าแกจะหวังเงินทองจากผู้ชายคนนี้นะ ฉันจะบอกแกไว้เลย ว่ามันก็เหมือนผู้ชายกามโลก เป็นเหมือนแมงดาที่เกาะแต่ผู้หญิงกิน
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเลย
อ๋อเหรอ
ฉันรักเขา เรารักกัน เขาไม่ได้รักคุณเลย
เขารักแกมากใช่ไหมฮะ เขารักแกคนเดียวใช่ไหมฮะ ใช่ไหม มาเลย นาพิษไปจับอีรานี่ขึ้นมา
ค่ะพี่นภา ขึ้นมา
พอแล้วปล่อยฉันกลับบ้านแน่นพิษไปลากมันขึ้นมา
อายคนเขาไหมเนี่ย
ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อน ตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใคร
ขอโทษครับ
นี่มันสร้อยมุกของฉันนี่
ตัวเอง
พูดมาก
ตัวเอง เธออะ
นี่มันสร้อยมุกของฉันนี่
สวัสดีครับ
หล่อน
ไม่เงินทองชื่อเสียงหรือเกียรติยศถ้าขาดสาวที่ถูกสเปคก็เหมือนน้ำตาที่ขาดหมด เอาเป็นว่าเธอโดนใจจังๆ
กับคุณนุชต้า
ถ้าไม่รังเกียจก็อยากจะเชิญเธอมาช่วยใช้ตังค์เอาแล้วเหรอเธอไปช้อปปิ้งพาไปนั่งรถ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าฉันโดนตบตลอดไม่เข้าใจ
ซิ่งและให้เธอเรียกว่าป๊าป๊าถ้าเรามีลูกด้วยกันเมื่อไหร่ผมจะไม่ขอมองใครเรียกเธอว่ามาม้าแต่ว่ารบกวนตอนนี้แค่ขอเบอร์โทรไว้ชวนไปดิสโก้สร้างความสัมพันธ์ถ้าเธอรังเกียจก็อันนำบัตรผมไปผมชื่อไหนรักคุณยิ่งกับใครก็โทรหาผมละกัน
คุณนงนภาสวยมากเลยค่ะดูสิคะ
เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี
เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี ก็บอกว่าเมียไม่มี